สวัสดี ท่านผู้ชมที่กำลังดูคลิปเกม GTA Taro และไม่ได้ดูคลิปเกม GTA Taro และกำลังดูช่อง Channel King Anu และไม่ได้ดูช่อง Channel King Anu นะ วันนี้ผมจะมาแข่งรถกันแล้วนี่ชาวแก๊งนี่มีใครบ้างนี่มี taro GGG แล้วก็อะไรนี่เอาว่าอ่านไม่ออกแล้วก็มิสเตอร์สแตปนะ เดี๋ยวบอกกันนะ เราจะแข่งกันอย่างรวดเร็วนะใครไม่มาก็อดเลยนะอดเลยวันนี้วันดีกันดี 4 ทุ่มก็นอนแล้วไปแล้วครับวันนี้เดอะพัก แข่งสนามเดิมครับ สนามที่เราคุ้นเคยกันเลย โอ้มิสเตอร์สแตป คันนี้แรงแรงเราเน้นการยิบเฮ้ยสนามเดิมสนามเดิมอย่าลงอย่าลงไหม โอ้มิสเตอร์สแตปรถแรงไว้ โอ้ โหล่วงกันไปหมดทุกคนเลย อ้าวโอ้โหล่วงหมดเลยขึ้นมาขึ้นมาไอ้นี่มารอด รอดคนเดียว โอ้มิสเตอร์สแตปโอ้มิสเตอร์สแตป โอ้มิสเตอร์สแตปคว้าไปแล้ว โอ้ โอ้ ไอ้นี่ชนครับตอนนี้ ไอ้ อะไรนี่ไอ้ taro จีจี เราฟัดกันกับ taro จีจีเลยโอ้ยดิฟ โอ้ต้องไอ้โอ้ไฟหน้ายังสวยรถผม ตอนนี้ ผมนำมาเป็นที่หนึ่งครับ ซึ่งมันก็แน่นอนอยู่แล้วส่วนมากแข่งที่ไรผมก็จะชนะทุกทีเพราะผมเจ้าสนามนะถ้าสนามนี้ ถ้าเราใครมีสนามใหม่ๆก็อัดคลิปมาให้ผมจำเส้นทางได้นะมาท้าผมแข่งได้ อัดคลิปมาให้ผมดูว่า จำเส้นทางได้ให้ มาท้าผมแข่ง จ่ายมาจ่ายมา จ่ายมา จ่ายมาจ่ายมาจ่ายมาเร็ว จ่ายมา จ่ายมาจ่ายมา
I go to work every day for this?
จ่ายมา ไอ้ที่เท่าไหร่โอ้18
Every day something else.
เฮ้นั่นเลยครับนี่ทุกคนอยู่ครบ แก๊งเราเป็นแก๊งเล็กๆโอ้ ให้เยอะจังเลยโอ้โห
Crazy!
โอ้ดวงดีเว้ยวันนี้มีคนแจกเงิน เยี่ยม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  โอ้เยี่ยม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 โอ้เยี่ยมเยี่ยม
Mutton chops.
โอ้โอ้ได้มาเท่าไหร่วันนี้หลายหลายล้านอยู่นะ พอแล้ว พอแล้วครับวันนี้ก็ จากผู้ชมไปแบบถ่ายรูปกันหน่อยพอเดี๋ยว แถว หน้ากระดาน นี่จ้าเต่าโอ้ยเจอสเต็ป ไอ้หาว่ากูไปถ่ายแล้วอะคลิปนี้จบเลยก็แล้วกันนะ ไอ้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับบอกมือบ๊ายบายจักร
Slice.